ทุกคน แม่เจอนกพิราบนะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะบินไม่ได้อ่ะ โอ้มันเป็นหนองอ่ะ นี่ มันเป็นหนองที่เนี้ย น่าจะใช่เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย ตายแล้วจะทำยังไงกับมันดีวะเนี่ย โอ้เป็นยังไงล่ะลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูกไปอยู่ในนี้ก่อนอะยีว่าตามหม่าม้ามาทางนี้ลูก อ่ะ จับใส่ไปในนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูแลนะ ร้านหมอเขาปิดหมดแล้วนะลูก ร้านหมอเขาปิดหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรสตุ้งสตังก็ไม่มี ไหนดูสิ มันเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเอาไว้ข้างนอกนะเอาไว้ในบ้านไม่ได้เดี๋ยวแมวจะฟัดเอา เดี๋ยวเข้าไปในบ้านดูไฟดูอะไรให้มันชัดกว่านี้ก่อนนะคะทุกคน ทุกคนจับเขาเข้ามาตรงบ้านแล้วแต่ว่าไม่เอาเข้าบ้านนะ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เอ็งเป็นอะไรวะลูก เอ็งจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ็งอยู่ในกรงไปก่อนก็แล้วกันนะ ข้าก็พาเอ็งไปหาหมอไม่ถูก เราจะพาไอ้นกพิราบตัวนี้นะ ไปหาไอ้พด เพราะเราก็เลี้ยงไม่ถูกว่าเราจะทำยังไง เราเป็นดาราดังนะให้ลูกถ่ายคลิปให้ จับนกพิราบไม่รู้มันเป็นอะไร ว่าระวังรถนะลูก ระวังรถ
ถ่ายคลิป
ทำนกพิราบทอดให้กินหน่อยสิ
อะไรเอ่ย
เอากล้องให้หมาลูก ไม่บินโพสมันไม่บิน เนี่ยมันไม่บินน่ะ
ไม่พี่ พี่ว่าเป็นสายขาวที่ร่างกายพี่บอก
โพสจะรู้ไหมว่ามันเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ปีกมันหักหรืออะไรหรือว่าเนี่ยมันขี้มันแตกใช่ไหม ปีกมันหักหรือเปล่า
ไม่อะ
โอ้ยมันโดนอะไรมันโดนนกกัดเหรอ
ไม่โดนหรอกนี่ ไม่เป็นแผลนี่ ไม่มีแผลไม่มีแผล
โพสพูดค่อยพี่ไม่ได้ยินหูหนวกอะโพสเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปกติแต่มันไม่เดินสงสัยร่างกายมันไม่แข็ง
อะไรนะ
สงสัยร่างกายมันไม่แข็งแรง ปีกก็ยังปกติอยู่นี่เห็นนะ
อ๋อร่างกายมันไม่แข็งแรงแล้วตรงคอมันเป็นอะไรอะดูดิ
ไหน
มันเป็นเลือดอะตะเกียที่มันเป็นเลือดอะ
เออพอเป็นไร เผื่อที่มันบินได้เผื่อที่มันแข็งแรง
มันบินได้แต่มันเดี๋ยวมันก็มันเหมือนไม่แข็งแรง
ให้มันบินให้มันแข็งแรงก่อนแล้วถึงบินได้ แต่อยู่นี่มันก็ได้อยู่มันเพราะว่าเดี๋ยวนี้แมวไม่มี
ก็กลางคืนให้มันอยู่นี่นะแล้วตอนเช้าพดเอาไปตากแดด
ได้กลางตอนเช้าเดี๋ยวยกให้ได้อยู่
งั้นพดดูให้พี่หน่อยนะ
ได้
เราก็ไม่รู้มันเป็นอะไรว่ะพดเอ้ย
ไอ้กรงเหล็กนั่นน่ะที่ไปดักแมวอ่ะ
เอากรงดักแมวเหรอ
ไม่ลุงเสมแกจะขอยืม
อ๋ออ๋อ
แกจะไปพาแมวไปทำหมัน
อ๋อจะพาแมวไปทำหมัน
ใช่แกบอกผมเมื่อวานผมบอกว่าเดี๋ยวบอกให้ เพราะว่ามันเป็นแมวจร ต้องดักมันแกจะพาไปทำทีละตัวทีละตัว
อ๋อ อ๋อแกจะไปดักให้ใช่ไหมเดี๋ยวเอากรงไปดักโอเคเดี๋ยวไปเอาให้
แก ไปทำเองไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาบอกก่อน
เออเออ เออเออเออ
แกพาไปกี่ตัวแล้วไม่รู้ไปทำทีละตัวทีละตัว
งั้นพดดูนกให้พี่หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวไว้นี่แหละ
ถ้ามันตายก็ปล่อยมันตายไปเราไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเราไม่เคยเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวมันกินพอพวกนี้มันกินพวกอาหารอ๋อพวกอาหารมีอยู่
อืม
มีมากว่า
มีน้ำตกอย่างนี้